รู้หรือไม่จากอดีตเด็กดอยที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กสู่เจ้าของยูนิคอร์นรายแรกของไทยที่เคยโดนกระสุนขู่ฆ่านี่คือเรื่องราวของพี่คมสัน Flash Express ครับเรื่องราวทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของคุณคมสันต์ ลีครับเจ้าของ Flash Express พื้นฐานแกมาจากดอยวาวีชีวิตลำบากสุดๆแต่ก็สู้จนได้เป็น ซี อี โอ บริษัทท่าทรายตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีแถมพลิกบริษัทที่ขาดทุนให้กลับมามีกำไรได้ซึ่งนั่นเป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดธุรกิจแกต่อยอดจนมีเงินทุนส่วนตัวสะสมรวมๆแล้วห้าร้อยล้านบาทเงินก้อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของทุนตั้งต้นที่ถูกนำมาใช้เริ่มธุรกิจขนส่งที่เสี่ยงมากโดยท้าชนตลาดด้วยราคาแค่สิบเก้าบาทการลงทุนครั้งนี้ทำให้แกตัดสินใจขายบ้านขายรถเพื่อเอาเงินมาเสริมทุนเป็นการแสดงความมุ่งมั่นว่าจะเดินหน้ากับธุรกิจนี้แบบสุดตัวแน่นอนว่าการทำแบบนี้ทำให้ขาดทุนหนักมากถึงจุดสูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กลยุทธ์นี้ทำให้บริษัทระดมทุนเป็นเงินสดได้สูงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทจากนักลงทุนทั่วโลกแต่การทำงานก็เจอปัญหาใหญ่มากๆครับทั้งการโจมตีระบบจากแฮกเกอร์กว่า สิบ ล้านครั้งต่อวันรวมถึงการถูกคุกคามถึงชีวิตโดยการวางกระสุนไว้บนรถขู่ให้ยุติธุรกิจไปเลยจากสถานการณ์นั้นครับก็นำไปสู่การดึงตัวเหวยเจียอดีตพนักงานดีเด่นของอาลีบาบาเข้ามาสร้างระบบป้องกันส่งผลให้แฟลชผ่านช่วงวิกฤตมาได้จนกลายเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทยในเวลาไม่ถึง สี่ ปีตอนนี้เป้าหมายคือการสร้าง Flash Group Ecosystem ตั้งแต่ขนส่งโกดังจนถึงการเงินพร้อมขยายไปภูมิภาค สี่ เพื่อใช้เครือข่ายเหล่านี้พาแบรนด์ไทยไปตลาดโลกส่วน ไอ พี โอ จะตามมาเมื่อทุกอย่างลงตัวคุณคิดยังไงกับการตัดสินใจพวกนี้ครับคอมเมนต์มาหน่อยนะ